สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำค่ะ น้าน้องก็ยังคงเดินทางนะคะ แล้วก็มารีวิวจุดพักรถที่สะดวกแก่นักเดินทางและนักท่องเที่ยวนะคะ จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ เป็นขาขึ้นทางภาคเหนือของเราค่ะ จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นนะคะ มาจากทางกรุงเทพถ้าเราจะขึ้นเหนือเนี่ย ถ้าเราผ่านวังน้อย ก็จะผ่านเค้กบ้านสวนใช่ไหมคะ ที่นี่เนี่ยก็จะสะดวกสบายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดรถ อาหาร ห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน แล้วก็มีจำนวนมากห้องด้วยนะคะ พร้อมทั้งของฝาก เสื้อผ้าของใช้มีมากมายหลากหลายเลยค่ะ เราลองไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่อันดับแรกเนี่ย ตอนนี้นะน้องต้องการเข้าห้องน้ำมากๆเลยค่ะ แต่ระหว่างที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ย มันก็ต้องผ่านร้านรวงหลายๆร้านใช่ไหมคะ น้องๆก็ถือโอกาสสำรวจเลยค่ะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ไปค่ะ ไปสำรวจด้วยกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามาที่เนี่ยค่ะ ร้านอาหารก็มีมากมายหลายร้านเลยละค่ะ ไปค่ะ เราไปสำรวจกันเลยมีอะไรบ้าง นี่เฉาก๊วยนมสดก็มีนะ ตามไปด้วยกาแฟโบราณจ้ะ เย็นตาโฟก็มีราคาก็น่าชม แป้งกรอบน่าทานมากค่ะ นี่ของเชื่อมของฝากนะคะ โอ้มีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ สำรวจกันไว้ก่อนค่ะ นี่ระหว่างผ่านไปเข้าห้องน้ำนะ เราก็ดูกันไว้ค่ะ ออกมาเราจะซื้ออะไรดี เราจะกินอะไรดีนะคะ นี่ลูกชิ้นปิ้งก็มีนะ โอ้ ของเขาเยอะจริงๆค่ะ มากมายหลากหลายมีให้เลือกเลยนะคะ ผลไม้นี่ แล้วเราก็มานี่เลยค่ะ สินค้ายอดฮิตของที่นี่ก็คือเค้กบ้านสวนนั่นเอง มีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ ถ้าใครอยากดื่มกาแฟก็มีกาแฟด้วยนะคะ มีที่ให้นั่งดื่มด้วยค่ะ นี่ระหว่างทางไปสุขาสำรวจกันต่อค่ะ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋ามีหมดนะคะ นี่เลยจ้ะ เราก็ถึงแล้วค่ะห้องสุขา โอ้โห สวรรค์สวรรค์ นี่ เข้าไปแล้ว สวยงามค่ะที่นี่ห้องน้ำมากนะคะ มากมายหลากหลายห้อง มากมายหลายห้องต้องพูดอย่างนี้จ้ะมีห้องอาบน้ำด้วยนะ นี่ถ้าผมเปียกนะคะ มีที่หนีบผม มีไดร์เป่าผมให้ด้วย อำนวยความสะดวกสุดๆ นี่นะคะจำนวนห้องน้ำ นี่พอเสร็จแล้วเราก็มาสำรวจกันต่อเลยค่ะ จะทานอะไรเลือกเอาเลยนะคะ มีมากมายเลย นี่หมูทุบก็ผลิตกันสดๆตรงนี้เลยจ้ะ ก่อนกลับน้องๆก็แวะซื้อนี่ค่ะปลาสลิด เอาไปฝากคนทางบ้านสักหน่อยนี่ค่ะ เอาตัวอ้วนๆอวบๆเลยจ้ะ <laughs>
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดพักรถที่ดีอีกจุดหนึ่งนะคะ เค้กบ้านสวนค่ะ อยู่ตรงวังน้อยนะคะ ถ้าหากว่าเราขับรถขึ้นเหนือเนี่ยจากกรุงเทพขึ้นเหนือเราก็จะผ่านเส้นทางนี้นะคะ ก็เป็นจุดพักรถที่ดีอีกจุดหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มเวลาแล้วก็คุ้มราคาทีเดียวละค่ะ เอาละค่ะ อิ่มท้องแล้วของฝากได้แล้วสบายตัวแล้ว เราก็เดินทางกันต่อเลยจ้า ถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ ช่วยติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้นะน้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย